มีปัญหาเรื่องหัวใจ ผ่าตัดบายพาสได้หรือไม่ มาพบผมได้ทุกวันพุธครับ
ถ้าลูกน้ำหนักน้อยร้องไห้โยเย เป็นหวัดไม่หายสักทีพามาพบหมอได้ทุกวันอาทิตย์และวันจันทร์นะครับ
ประจำเดือนมาไม่ปกติ มีปัญหาปวดท้องน้อยเรื้อรัง หรือมีก้อนในท้องน้อย หรือมาติดตามดูการเจริญเติบโตของลูกในครรภ์มาพบกับหมอได้ทุกวันพุธและพฤหัสค่ะ
ไม่ต้องจดไม่ต้องจำกันอีกต่อไป เพียงดาวน์โหลด Rama Channel Application ผ่านสมาร์ทโฟนในระบบ iOS และ Android โดยเข้าไปที่ App Store แล้ว search คำว่า Rama Channel กดดาวน์โหลดง่ายๆแค่นี้ ตารางลงตรวจของแพทย์ทุกท่าน ก็อยู่แค่ปลายนิ้วคุณคลิกแล้วครับ
อุ่นใจรามาใกล้คุณ
ที่ Rama Channel Application
เคล็ดลับสุขภาพดีของก้าวคืออะไรครับ
เวลาผมไปเจอใครที่ไหนเนี่ย ก่อนอื่นเนี่ยยิ้มมีความสุขไว้ก่อนเลยครับ ที่สำคัญนะครับ ต้องคิดบวกและก็มองโลกในแง่ดี อย่าไปเครียดนะครับ เพราะความเครียดเนี่ยจะทำให้สุขภาพจิตเสีย และสุขภาพร่างกายจะไม่ดีตามไปด้วยครับ เดี๋ยวจะไม่สบายเอานะครับ ผมคิดว่าการยิ้มแล้วก็การหัวเราะเนี่ย นอกจากที่จะช่วยให้สุขภาพดีแล้ว ยังช่วยสร้างความสุข และก็สันติสุขให้กับสังคมด้วยนะครับ มาหัวเราะด้วยกันนะครับ สุขภาพดีเริ่มต้นง่าย ๆ ที่ตัวคุณ Rama Channel ขับเคลื่อนสังคมไทยให้สุขภาพดี
มาเริ่มต้นอัปเดตข่าวกันในช่วงนี้ Rama Update นะครับวันนี้ข่าวแรกของเราครับอาจารย์ครับเป็นเรื่องราวที่ต้องบอกว่าหนึ่งในล้านฮะอาจารย์ที่สามารถเกิดขึ้นได้นะครับเรื่องราวของลูกแฝดแต่คนละพ่อกันนะฮะอาจารย์ครับเรื่องนี้เกิดขึ้นที่ประเทศจีนนะครับรายงานจากเว็บไซต์ข่าวจีน
ครับ อ่าหนึ่งในล้านครับ ครับ
China Daily นั่นเองครับรายงานจากมณฑลเจ้อเจียงฮะนายโจกังหนุ่มใหญ่ฐานะดีนะฮะเมืองอี้วูมณฑลเจ้อเจียงแอบไปนอกใจภรรยานะครับไปมีสัมพันธ์กับหญิงอื่นจนเธอเนี่ยตั้งครรภ์ลูกชายแฝดขึ้นมาให้กับเขานะครับเมื่อเด็กเนี่ยคลอดออกมาเขาจึงรู้สึกถึงความผิดปกติครับว่าเด็กชายคนแรกเนี่ยนะฮะหน้าตาดูไม่เหมือนกับเขาแต่ว่าอีกคนหนึ่งเนี่ยมีหน้าตาเหมือนกับเขานะครับนอกจากนี้ตัวเขาแล้วก็ภรรยาน้อยเองเนี่ยนะครับก็ต่างเป็นคนที่มีตาชั้นเดียวแต่เด็กคนแรกเนี่ยกลับมีลักษณะของตาสองชั้นนะครับนายโจนี่ก็เลยตัดสินใจนำเด็กทั้งสองที่เพิ่งเกิดได้ไม่นานเนี่ยนะครับเข้ารับการตรวจ
ครับ
ดี เอ็น เอ เพื่อพิสูจน์ความสัมพันธ์ทางสายเลือดที่โรงพยาบาลตรงหัวเมืองฉางซานะฮะเป็นเมืองเอกของมณฑลหูหนานซึ่งเป็นโรงพยาบาลที่เชี่ยวชาญทางด้านการมีบุตรครับปรากฏว่าผลตรวจ ดี เอ็น เอ เด็กคนแรกนั้นเนี่ยมี ดี เอ็น เอ ไม่ตรงกับเขานะครับเด็กคนที่สองเนี่ยมี ดี เอ็น เอ ตรงกันนอกจากนี้เด็กทั้งสองที่มี ดี เอ็น เอ ตรงกับภรรยาน้อยของนายโจเนี่ยนะฮะแสดงว่าตัวเธอเนี่ยเป็นแม่ของเด็กทั้งสองคนจริงๆเป็นลูกฝาแฝดจริงนะฮะแต่ว่าเพียงแค่เด็กคนแรก
ครับ
ไม่ใช่ลูกของ นายโจ
นั่นสิ
อื้อหือ
น่าสงสัย
เดี๋ยวคุณผู้ชมจะฟังแล้วงงนะอาจารย์
ครับ ครับจริงๆเทอรี่
อาจารย์อธิบายเรื่องราวของฝาแฝด
อ่าครับ
นะอาจารย์ คนละพ่อนะฮะแต่แม่เดียวกันอันนี้ผมพูดถูกไหมฮะอาจารย์
ครับ อ่ะจริงๆเธอเธอจริงเทอรี่ชำนาญอยู่ไม่ใช่เหรอ
ผมเหรออาจารย์ ผมยังไม่มี
ไม่ใช่เหมือนเรื่องกิ๊กเนี่ยอ๋อไม่ใช่ไม่ใช่
อ๋อกิ๊กยังยังไม่มีครับอาจารย์ ครับอาจารย์
มันเป็นเรื่องสุขศึกษานะครับจริงๆแล้วเนี่ยนะครับเรื่องของฝาแฝดเนี่ยจริงๆจะพูดง่ายๆนะก็จะบอกว่าฝาแฝดที่เกิดจากไข่ใบเดียว
ครับอาจารย์ ครับ ครับ
นะครับแล้วก็สเปิร์มหรือตัวอสุจิตัวเดียวแล้วก็มีการแบ่งตัวเป็นสองอันนี้เขาเรียกแฝดแท้
ครับ ครับ อ๋อ ครับ แฝดแท้
นะครับ ถ้าแฝดเทียมก็คือเกิดจากไข่ที่ตกคนละใบ
ครับ
นะครับแล้วสเปิร์มก็ทำ
ครับ
ปฏิสนธิกับไข่คนละใบอันนี้เขาเรียกแฝดเทียม
ครับ อืม สเปิร์มอันนี้อสุจิก็ต้องสองตัวไหมฮะอาจารย์
นะครับ
หรือว่าตัวเดียว ตัวเดียวนะฮะ
ก็ก็สองตัวสิ
สอง สองตัว
สองตัวไข่คนละใบอะ
แต่จากคุณพ่อคนเดียวกัน
ใช่ใช่ครับจากคุณพ่อคนเดียวกันเพราะฉะนั้นส่วนใหญ่แล้วเนี่ยแฝดแท้เนี่ยหน้าตาจะค่อนข้างเหมือนเขาเรียก identical twin
ครับ ครับ อืม ครับ ครับ
นะครับหรืออ่า monozygotic twin นะครับส่วนถ้าเป็นแฝดเทียมเนี่ยหน้าตาอาจจะต่างกันหน่อยหรือเพศอาจจะไม่เหมือนกัน
ครับ นิดๆหน่อยๆ ครับ
อันนี้คือเรื่องของปกติของแฝดที่มี
ครับ
นะครับแต่อันนี้กรณีที่ผิดปกติที่เทอรี่บอกว่าเป็นหนึ่งในล้านเนี่ยจริงๆต้องบอกมันแทบจะไม่เกิดเลย
ครับ ครับอาจารย์
นะครับแต่เนื่องจากมันเป็นเรื่องเหตุผลทางด้านของสรีรวิทยาเป็นเรื่องของชีววิทยาของของเรื่องกระบวนการทางปฏิสนธินี่แหละ
ครับ ครับ
จึงทำให้เกิดได้ถ้าเกิดอย่างนี้ถ้าเกิดเราอ่านข่าวเนี่ยเทอรี่นึกถึงอะไรท่านผู้ชมลองคิดเอ๊ะอยู่ดีทำไมมี
อืม ครับ
ตั้งครรภ์หนึ่งครั้งใช่ไหมครับแล้วมีบุตรสองคน
ครับอาจารย์ ครับ
แล้วคนหนึ่งเป็น
แล้ว
เป็นสเปิร์มของ
ครับ
คุณพ่อคนหนึ่งว่าเงี้ยอีกคนหนึ่งอีกสเปิร์มเป็นอีกคนหนึ่ง
นั่นสิอาจารย์แล้ว ระยะเวลาในการปฏิสนธิเอง
อ่า
หรือว่าในระยะเวลาที่ได้รับอสุจิเข้าไป
ครับ ครับ
เนี่ยนะฮะอาจารย์ คือมันจะเป็นเวลาเดียวกัน หรือว่า
อืม
ก่อนหน้านั้นเหรอฮะอาจารย์แล้วก็
ครับ เดี๋ยวเดี๋ยวข้าจะมี insert ให้ดูต้องอธิบายอย่างนี้ก่อนเวลามีการปฏิสนธิของคนทั่วไปอันนี้ไม่พูดถึงเรื่องแฝดนะ
ครับ อืม ครับ ครับ
ปกติสเปิร์มเนี่ยประมาณ สามสิบถึงสามร้อย ล้านตัวเนี่ยก็จะ
ครับ
เข้าไปผสมกับไข่นะครับนะผ่านตัวนี้มันก็จะเหมือนกับตัวลูกอ๊อดนี่แหละเยอะแยะเลยนะ
ครับ อืมครับ
สามร้อยกว่าล้านตัวนะครับเข้าไปเนี่ยผ่านเข้าไปตั้งแต่ภายในช่องคลอดผ่านเข้าไปแล้วมันก็จะผ่าน ตัวสารน้ำเยื่อเมือกที่อยู่ใน ระบบวัยสืบพันธุ์ของแม่
ครับ
พอผ่านเข้าไปแล้วเมื่อจะเวลาที่จะเข้าไปผสมกับไข่เนี่ยนะครับมันก็จะมีกระบวนการมีกลไกทางเคมีหลายๆอย่างที่จะทำให้เชื้อสเปิร์มหนึ่งตัวเนี่ยผสมกับไข่
ครับ อืม
หนึ่งตัวหนึ่งฟองเรียกว่าหนึ่งฟองนะครับ
ครับ ครับแต่ใช้ระยะเวลานะอาจารย์โดยปกติแล้วนี่ก็
นะ ครับก็ ก็จะการเดินทางของมันค่อนข้างเร็วเขาบอกว่าเดินทางประมาณสามมิลลิ มิลลิมิลลิซีซีอ่ะประมาณสามซีซีต่อชั่วโมงเนี่ยมันก็ไปได้เรื่อยๆแต่ถ้าเข้าไปถึงช่วงที่อย่างเห็นไหมอันนี้ก็จะเป็นพวกสายไอขนที่มันพัดอยู่ในระบบของทางเดิน
ครับอาจารย์ ครับ
เรื่องของสืบพันธุ์ของสตรีก็จะเป็นตัวดักทำให้สเปิร์มบางตัวเนี่ยเรียกว่า
ครับ ไปไม่ถึงจุดหมาย
หนึ่งในล้านอ่ะวิ่งเข้าไปที่จะรอดไปพอผ่านเข้าไปในส่วนหนึ่งเนี่ยก็สามารถตัวที่สามารถหลุดรอดไปเนี่ยอาจจะเป็นสักร้อยตัว
<chuckles> ครับ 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 ครับ
ก็จะวิ่งเข้าไปแล้วก็ไปผสมกับไข่พอผสมกับไข่เสร็จเนี่ยมันก็จะเปลี่ยนให้ผนังของไข่เองเนี่ย
โอ้ ครับ
เกิดความแข็งตัวเกิดปฏิกิริยาขึ้นทำให้ตัวอื่นไม่เข้าไม่สามารถเข้าไปผสมได้
เข้ามาได้แล้วนะอ๋อ
เพราะฉะนั้นมันจะกลายเป็นว่าจับเป็นไข่หนึ่งกับสเปิร์มหนึ่งถูกไหมครับ
ครับ
นะอันนี้ก็คือการเกิด
ครับ
การปฏิสนธิ
แบบธรรมดา
ธรรมดาเพราะฉะนั้นสเปิร์มที่สองจะเข้ามาได้ไหมไม่ได้ละมันเหมือนมันสร้างฉนวนละ
ครับ ครับ ครับอาจารย์
นะครับแต่ต้องบอกว่าไอ้ที่มันเกิดเหตุการณ์ที่บอกว่าเกิดหนึ่งในล้านได้เนี่ยเราเรียกกระบวนการนี้ว่า
ครับ
hyperfecundation มีได้นะ
คือมี
มีมีรายงานมาในทั่วทั่วโลกแล้วว่ามันเกิดได้เนื่องจากอาอายุของสเปิร์มกับไข่ต้องบอกว่าปกติผู้หญิงคนหนึ่งตกไข่ครั้งละกี่กี่ฟองพูดเหมือนแม่ไก่เลย
นะครับอาจารย์ ครับ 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 ไม่ นั่นสิครับอาจารย์
ตกจริงๆปกติก็จะตกประมาณฟองนึงจริงๆเขาตกได้หลายฟองนะในหนึ่งในหนึ่งรอบของช่วงรอบเดือนเนี่ยเขาก็อาจจะตกสองฟองสามฟองบางครั้งตกมาพร้อมกันสองฟอง
ครับๆครับ อ๋อ ก็ได้นะครับ
ได้นะครับได้ได้ตกเข้ามาผ่านท่อนำไข่เข้ามาแต่ถ้าไม่ได้รับการผสมอย่างเงี้ยมันก็จะเกิดการสลายตัวและเป็นประจำเดือนไป
ครับ ครับอาจารย์
แต่อย่างนี้ครับเนื่องจากระยะเวลาของไข่กับสเปิร์มมีระยะเวลาไม่เท่ากัน
ครับ
นะครับตัวของไข่เองเนี่ยมีอายุอยู่ในช่องคลอดได้อยู่ประมาณ
ครับ
เท่าไหร่สี่สิบแปดชั่วโมง
ครับ
ประมาณสี่สิบแปดชั่วโมงสเปิร์มก็ประมาณหนึ่งชั่วโมงเอ้ยไม่ใช่ประมาณยี่สิบสี่ชั่วโมง
อื้อฮือ ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นสเปิร์มจะหมดอายุก่อน
ครับ
นั่นหมายความว่าในเกิดถ้าเกิดเขากรณีเนี่ยที่เป็นภรรยาน้อยเนี่ย
ครับ
ถ้าเกิดหนึ่งนอนบ้านนี้อีกทีมานอนบ้านนี้อีกทีหนึ่ง
ครับ ครับภายใน
ใน
ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเหรออาจารย์
ตอนที่ช่วงไข่ตกแล้วหมายถึงว่าไข่อาจจะตกมาสองฟองไง
ครับ
แล้วยี่สิบสี่ชั่วโมงแรกก็ถูกผสมโดยสเปิร์มตัวที่หนึ่ง
ๆ กับผู้ชายอีกคนหนึ่ง
แล้วก็ใช่แล้วพออีกภายในอีกยี่สิบสี่ชั่วโมงเนื่องจากไข่มันยังไม่ไม่หมดอายุไง
ครับ อื้อฮือ
สเปิร์มที่เข้าไปก็อยู่ได้ยี่สิบสี่ชั่วโมงก็ผสมอีกอันหนึ่งซึ่งบอกว่ามันค่อนข้างจะเกิดได้ยากแต่มันเกิดได้
ครับ ครับ
เพราะฉะนั้นก็เกิดการปฏิสนธิสองครั้งแล้วไข่นั้นก็เข้ามาฝังตัวที่เยื่อบุของมดลูกและดำเนินการตั้งครรภ์ต่อไป
ครับ โอ้โฮ
เป็นลักษณะของแฝดแฝดเทียม
ครับ ครับ
ซึ่งมันเกิดจากสเปิร์มคนละตัว
ครับ
แล้วก็ไข่คนละฟอง
โอ้โฮแต่คุณแม่คนเดียวกัน
แต่โดยปกติมันจะไม่เกิดเพราะมันมักจะเกิดจากคุณพ่อคนเดียวไง
ครับ อ๋อ นั่นสิครับอาจารย์
นะ แต่อันนี้เกิดจากคุณแม่คนเดียวกันท้องเดียวกันแต่สเปิร์มเป็นสองตัวผสมกันคนละครั้งแต่ในเวลาที่ไข่มันยังอยู่ไง
ครับ ครับ
นะครับแต่ถ้าเกินสี่สิบแปดชั่วโมงไปแล้วเนี่ยก็จะไม่อยู่แหละ
อ๋อ ครับ โอ้โฮ
นะครับเรียกว่าโอกาสหนึ่งในล้านที่บอกโอกาสหนึ่งในล้านแต่มี
ครับ แล้ว
รายงานเรื่อย
ลักษณะของการเกิดการปฏิสนธิ หรือว่าการตั้งครรภ์ในลักษณะนี้เนี่ยครับอาจารย์
ๆครับ
จริง ๆ แล้วสามารถเกิดโรคแทรกซ้อนกับคุณแม่ได้ไหมครับ หรือว่าจริง ๆ แล้วก็เป็นเรื่อง
อืม
เป็นความผิดปกติ แต่ก็ ก็ก็สามารถพอเวลาที่เกิดการปฏิสนธิขึ้นมา
ครับ
หรือว่าตั้งครรภ์แล้วก็ดำเนินไปตามปกติของธรรมชาติครับอาจารย์
ครับ ครับก็เหมือนกับการตั้งครรภ์แฝดทั่วไปนะครับไม่ไม่ค่อยได้มีผลมากเพียงแต่ว่ามันมีความซับซ้อนของเรื่องราวไง
ครับ อืม ครับอาจารย์
ที่จะต้องทำให้สามีก็สงสัยเอ๊ะทำไมไอ้คนนี้ตาสองชั้นคนนี้ตาชั้นเดียว
คราวนี้ กลัวกลัวโรคแทรกซ้อนถ้าผมน่าจะกลัวโรคเพศสัมพันธ์ที่
โรคแทรกซ้อนก็เกี่ยว ใช่ถ้ามองลึกๆยังไงมันบอกว่ามันเป็นความลึกลับของตรงตรงต้นเหตุของการเกิดแต่แต่บางทีก็จะได้คำถามเหมือนกับก่อนเดินเข้าห้องห้องห้องส่งเนี่ย
มากกว่านะ ครับ อืม ครับ ครับ
ทางน้องๆก็ถามอ้าวอย่างนั้นถ้าเกิดคุณสมมติเทอรี่มีครอบครัวเป็นลูกแฝดกับ
ครับ
ภรรยามีครอบครัวเป็นลูกแฝดยังไม่มีภรรยานะสมมุตินะอันไหนมีโอกาสที่จะทำให้เขาเกิดลูกแฝดมากกว่ากัน
ครับ ครับ อืม
เขาบอกปัจจัยในส่วนของพ่อนี่ไม่ค่อยเกี่ยวนะ
ครับ
ปัจจัยของแม่จะมีเป็นตัวหลักมากกว่า
มากกว่าในกรณีที่ครอบครัวของทาง
ใช่
ทางคุณแม่เนี่ยเคยมีเอ่อ
ใช่ ใช่ครับ
แฝดมาก่อนอะนะครับ
ใช่ครับนะอันนั้นก็เป็นคำตอบตัวหนึ่งที่เราสงสัยกันอย่างสมมติว่าผมบ้านผมมีลูกแฝดเยอะ
อ๋อ ครับ อืม ครับๆ
ภรรยาไม่มีลูกแฝด
อืม
ก็โอกาสมีลูกแฝดก็น้อยไม่ค่อยแทบไม่มีเลยนะครับนะ
ครับ โอ้โฮ นะครับ อ้าวก็อธิบายให้คุณ
อ่าอันนี้ก็ต้อง
คุณผู้ชมได้เห็นภาพนะอาจารย์
ก็บอกว่าเกิดได้แต่ว่าจริงๆมันก็ต้องบอกว่ามันก็ต้องแจ็คพอตจริงๆนะครับแต่กรณีนี้เขาก็เลยทราบเลยไง
ครับ ครับ ครับอาจารย์
นะครับว่าภรรยาเขาแอบไปมีกิ๊ก
ภรรยาน้อยนะอาจารย์
ภรรยาน้อยภรรยาน้อยภรรยาน้อยนะครับ
ต้องบอกว่าเป็นภรรยาน้อยด้วยนะครับโอ้โฮ อันนี้
นะ
ถือว่าเป็นเรื่องที่แปลกจริง ๆนะฮะอาจารย์
อืมครับ
อ้าวทำให้คุณผู้ชมได้เข้าใจอะนะฮะว่าจริง
ส่วนเรื่องเรา
ๆ แล้ว
ครับ
เกิดขึ้นได้อย่างไรก็เกิดขึ้นได้จริง
ครับ
ๆ นะครับ นอกเหนือจากนั้นฮะอาจารย์จริง ๆ วันนี้เราพูดถึงเรื่องของการเกิดหรือว่าการปฏิสนธิในลักษณะนี้เนี่ยให้คุณผู้ชมเห็นภาพเพียงเท่านี้ก็พอแล้วกัน
อือฮึ ครับ อืม ครับ
สำหรับข่าวแรกนะฮะ มาต่อกันที่อีกหนึ่งข่าวดีกว่าฮะอาจารย์วันนี้ข่าวเป็นที่น่าสนใจนะฮะใช้เปิดรายการด้วยคุณผู้ชมครับ
ครับ
เรื่องราวของคุณหมอที่ออกมาเตือนกันกับสำหรับการติดสมาร์ทโฟนที่คนในปัจจุบันนี้
อืม ครับ
เป็นกันทุกเพศทุกวัย ระวังนะฮะโรค Social Media Syndrome เล่นเน็ตจนนิ้วล็อกนะฮะ
ครับ
แพทย์เนี่ยก็เตือนคนติดโซเชียลมีเดียนะฮะระวังให้ ระวังโรค Social Media Syndrome นะครับเกร็งมือจนกล้ามเนื้ออักเสบมีพังผืดร้ายแรงเนี่ยอาจจะถึงต้องผ่าตัดนะครับหลังจากที่โซเชียลมีเดียเองเนี่ยก็เริ่มแพร่หลายเป็นอย่างมากทำให้มีผู้ป่วยเนี่ยเกิดนะฮะจากการที่เล่นสมาร์ทโฟนแล้วก็แท็บเล็ตกันมากขึ้นอันตรายที่ตามมาครับก็อาจจะทำให้เกิดโรคนิ้วล็อกนะฮะแล้วก็ต้องผ่าตัดในที่สุดด้วยทางด้านพันเอกดุษฎีทัตตานนท์ครับรองผู้อำนวยการสถาบันวิจัยวิทยาศาสตร์การแพทย์ทหารกล่าวว่าการเล่นโซเชียลเน็ตเวิร์กมากๆเนี่ยอาจจะส่งผลกระทบต่อร่างกายนับตั้งแต่ต้นคอหลังมือแล้วก็นิ้วนะครับจากการวิจัยก็พบว่าคอของมนุษย์เนี่ยมีน้ำหนัก
ครับ ครับ
สี่ กิโลกรัมหากเล่นโทรศัพท์และก้มคอประมาณ หกสิบ องศานะครับจะทำให้เหมือนมีเด็ก แปด ขวบเนี่ยมานั่งขี่คอทำให้เกิดอาการล้าอาการอักเสบนะครับและหากเป็นพฤติกรรมเรื้อรังอาจจะทำให้กระดูกคอเนี่ยเสื่อมได้และเกิดการทับเส้นประสาทที่คอโดยทั่วไปแล้วอาการอักเสบที่เกิดจากเส้นเอ็นหรือกระดูกเนี่ยนะฮะแรกๆจะเกิดไม่นานแล้วก็จะหายไปเพราะร่างกายเนี่ยปรับตัวได้แต่หากเป็นซ้ำๆนะครับก็จะเกิดอาการเรื้อรังหายากขึ้นจนสุดท้ายนี่ก็อาจจะเกิดการเปลี่ยนแปลงของกล้ามเนื้อและกระดูกแบบถาวรกระดูกคอเสื่อมมีหินปูนเกาะทับเส้นประสาทที่คอเฉกเช่นนิ้วมือนะฮะ ตอนแล้วก็มือด้วยนะครับที่หากโทรศัพท์มือถือเนี่ยถือเอาไว้ในมือนานๆเล่นนานๆก็อาจจะทำให้เกิดพังผืดมีอาการชาอาการอ่อนแรงเอ็นอักเสบดังนั้นเมื่อมีอาการปวดมือปวดข้อหรือว่าปวดคอเนี่ยนะครับควรรีบปรึกษาแพทย์ทันที
อืมนึกถึงอะไรเลยรู้ป่ะ
แต่อย่างนี้อาจารย์ต้องบอกว่าทุกคนเลยต้องไป
เมื่อกี้เทอรี่เล่นอยู่เนี่ย
ทุกคนก็ต้องไปนะอาจารย์
ไปไหน
ไปพบคุณหมอเลยฮะเพราะว่าเดี๋ยวนี้นี่ทุกคนผมเห็นนี่เดินก็เล่นกันหมดเลยไม่ว่าจะเป็นเพศไหนวัยไหนก็แล้วแต่
เล่นหมดเลยนะ เมื่อกี้เทอรี่เล่นผมก็เลยนึกนึกตามที่เทอรี่อ่านข่าวว่าเหมือนมีเด็กอายุแปดขวบ
ครับ ครับ
เข้ามานั่งอยู่ที่คอ
ครับอาจารย์
เหมือนเรื่องชัตเตอร์
ครับอาจารย์ <chuckles> อย่างนั้นนะอันนั้นเป็นวิญญาณฮะอาจารย์ <chuckles> ครับ
อะไรวิญญาณ นะ <chuckles> ครับเขาบอกว่าหัวศีรษะคนเนี่ยหนักประมาณสี่กิโลไงถ้าเราอยู่ในท่าที่ตรงเนี่ยนะฮะ
ครับ ครับ
ไอตัวหมอนกระดูกคอเนี่ยก็จะเป็นตัวที่รับ
ครับ
แรงแรงจี
ครับ
ตามแรงโน้มถ่วงนะครับซึ่งจะเป็นการรับน้ำหนักตามปกติ
ครับ
แต่ถ้าเกิดเราเปลี่ยนมุมของศีรษะเนี่ยเช่นเราเอนไปข้างหน้าเนี่ยนะครับก็จะมีการใช้กล้ามเนื้อของคอ
อืม ครับ
นะครับเอ็นของตัวที่กระดูก ของคอเนี่ยมันเป็นตัวรับ ถ้าเกิดประเดี๋ยวประดาวอย่างเทอรี่เล่นนิดๆหน่อยๆเนี่ยก็จะไม่มีปัญหา
ครับ
แต่ถ้าเล่นเป็นระยะเวลานานนะครับก็จะเกิดอาการล้าเกิดการใช้งานหนักๆกระดูกก็จะมีปัญหา
อืม ครับ ครับ
เอ็นก็จะมีปัญหาเกิดขึ้น ก็จะกลายเป็นเรื่องของโรคเรื้อรัง
ครับ
ที่เขาเรียกว่า Social Media Syndrome นะครับนะคราวนี้ในกลุ่มนี้ถ้าเกิดจะรวบรวมให้ง่ายๆว่ามันเกิดปัญหาอะไรได้บ้าง
ครับ ครับ
นะครับส่วนใหญ่แล้วก็ต้นเหตุก็มาจากการใช้อุปกรณ์ที่เล็ก
ครับ
แต่เดี๋ยวนี้มันก็เริ่มใหญ่ขึ้นมา
ครับอาจารย์
มันเริ่มมันจากใหญ่เนาะ
มีตั้งแต่สมาร์ทโฟนยันแท็บเล็ตเนี่ยฮะอาจารย์
แล้วก็เล็ก ใช่เล็กแล้วก็ค่อยๆตอนนี้เริ่มบานออกมาใหญ่อีกแล้ว
ครับ อืมครับ
แต่ก็ยังต้องใช้หนึ่งใช้นิ้ว
ครับ
อันที่สองใช้สายตานะครับ
ครับ
อันที่สามคือยังใช้กล้ามเนื้อส่วนอื่นเข้ามาเป็นตัวช่วยซึ่ง
ครับ คือหน้าก็ต้องก้มลงดูอยู่นะฮะอาจารย์
ใช่ ครับซึ่งเล็กกว่าสมัยก่อนที่เราเคยพูดถึงเรื่องคอมพิวเตอร์ซินโดรมซึ่ง
ครับ ครับ อืม
คำบัญญัติศัพท์เรื่องคอมพิวเตอร์ซินโดรมเนี่ย
ครับ
นะครับถูกบัญญัติเมื่อประมาณ สี่ห้า ปีก่อน แล้วก็เป็นกระแสฮือฮากัน
ครับ
ตอนนี้ก็เริ่มมีการปรับตัวดีขึ้น แต่กลับมาจ้องไอ้รูเล็กๆของหน้าจอมากขึ้น
ครับ ครับ
นะครับถ้าโรคหลักๆที่เกี่ยวข้องกับตรงนี้ต้องพูดโดยตรงเลยก็มีอยู่ประมาณสี่ห้า
ครับ
ระบบ อันแรกถ้าเกี่ยวกับโรคโดยตรงเลยก็เกี่ยวกับเรื่องของกล้ามเนื้อและกระดูกอย่างที่บอกนะครับ
ครับ
ก็คือตั้งแต่กระดูกคอ
ครับ
กระดูกหลัง
ครับ
นะครับ แล้วก็เกี่ยวกับกระดูกของข้อมือและก็เอ็นของข้อมือ
นิ้วมือเนี่ยนะ ครับ อืม
นะครับ พวกนี้ที่บอกว่าทำให้เกิดอาการนิ้วล็อก คือคนปกติต้องเรียนให้ทราบว่าก็เกิดอาการนิ้วล็อกได้
ครับ ครับ
เกี่ยวกับการทำงานหรือการใช้กล้ามเนื้อของมือบ่อยๆ
ครับ
แต่การใช้มือในการกดเวลาเราเล่นเนี่ยก็บอกถ้าให้ดีเนี่ยโทรศัพท์เนี่ยเราใช้นิ้วเดียวนะหมุนไปหมุนมา
ครับ ครับอาจารย์ ครับ
อย่างเงี้ยใช่ไหมฮะมันก็จะเกิดอาการใช้ตัวเขาเรียกเอ็นของมือเนี่ยเยอะขึ้น
ครับ
นะทำให้ตัวรัดของมือเนี่ยบางที
ครับ
มันเอ็นมันไม่สามารถที่จะผ่านมันผ่านไปมันกลับไม่ได้ ก็เกิดการล็อกเหมือนที่เทอรี่เกิด
อ๋อ ครับ
อาการเมื่อกี้
อืม
นะครับที่เขาเรียกว่านิ้วล็อก ซึ่งจะพบมากขึ้นกว่าแต่เดิมแต่ก่อนนะครับ
อืมครับ
อันที่สามก็จะเป็นเรื่องของนี่เลย
สายตานะฮะอาจารย์
สายตานะครับ
ครับ
สายตาก็จะมีการเหนื่อยล้าเพราะว่าเทอรี่ต้องไปนั่งจ้องจอเล็ก ๆ อยู่เป็นเวลานานนะครับ
ครับ อืม
แล้วก็ยิ่งใช้มากก็อาจจะเกิดอาการปวดศีรษะ
ครับ
แล้วก็เมื่อยล้าของกระเบาะลูกตาได้
อืม ครับ
นะครับ ใช้เป็นนานๆก็จะมีผลเรื่องสายตา อาจจะทำให้สายตาสั้น
อืม ครับ
นะครับ สายตาเอียงเกิดมาได้
อืม
ตัวที่โรคที่สี่นะครับ
ครับ
ที่ไม่อาจจะไม่เกี่ยวข้องโดยตรงเลยนะแต่ว่าบางคนก็จะพอพอหมอพูดปุ๊บอาจจะร้องอ๋อขึ้นมาเลย
ครับ ครับ
นะครับ ก็คือเรื่องของโรคอ้วน
อ้วนเหรออาจารย์
ใช่เรื่องอ้วนกับเรื่องกระเพาะอาหารอักเสบ
เกี่ยว เพราะเล่น Social Media เนี่ยนะอาจารย์
เล่นเพลิน เล่นเพลินไง
ครับ
เล่นไปกินไปเล่นไปกินไปอย่างเงี้ยนะฮะ
อ๋อ ครับ
ก็จะทำให้อ้วนเพราะแทนที่ว่าปกติถ้าไม่มีตัวนี้เด็กก็อาจจะไปเล่น
ครับ
กิจกรรมปกติเป็นเกมสมัยก่อนกิจกรรมเป็นเกมใช่ไหม
อ๋อ
ผู้ใหญ่เองก็อาจจะไปออกกำลังกายแต่นี้โอ้มันมันเพลิดเพลินเล่นแชทอยู่ Facebook
ครับ ครับ ไม่ได้ไปออกกำลังกายนะครับ
เล่นไลน์ไม่ได้ออกกำลังกาย
อืม ครับ
ไอ้ทำให้กิจกรรมในส่วนนั้นมันถูกตัดทอนลงไป
ครับ อืม
ทำให้เขามาใช้เวลานั่งอยู่เฉยๆนานขึ้นหรือทำงานผ่านไอ้ตัวเล็กๆเนี่ยนานขึ้นนะครับซึ่งก็จะเป็นผลตรงนี้ส่วนเรื่องกระเพาะอาหารอักเสบ
ครับ ครับครับ ครับ
ก็คือบางทีเล่นแล้วเพลินในถึงเวลาอาหารก็ไม่รับประทานก็ทำให้กรดที่มันหลั่ง
โอ้โฮ ครับ
ตามเวลาเนี่ยนะครับหรือเกี่ยวเนื่องกับความเครียดด้วยที่เกี่ยวกับการเล่นเนี่ยทำให้เกิดลักษณะของกระเพาะอาหารอักเสบจนกระทั่งถึงเกิดแผลในกระเพาะอาหารได้เหมือนกัน
อื้อฮือ โอ้โฮ นะฮะอาจารย์
นะครับ
จากหลากหลายอาการที่อาจารย์พูดมาเนี่ยจริงๆต้องบอกว่าผลร้ายของ
อืม
Social Media Syndrome เองเนี่ยนะฮะมันมากกว่าที่ผมคิดตอนแรก
อืม
เพราะตอนแรกเนี่ยเข้าใจว่ามีเฉพาะเรื่องของกล้ามเนื้อแล้วก็เส้นเอ็นของมือที่ทำให้เกิดอาการนิ้วล็อกอย่างเดียวเนี่ยนะฮะอาจารย์
ครับ อืมครับ ครับ
แต่จริงๆไม่ใช่กระดูกก็มานะฮะสายตาก็มา
ไม่ใช่มันเป็น ครับ
ที่สำคัญเรื่องของสติอย่างที่อาจารย์บอกด้วยนะอาจารย์จริงๆผมว่าหลังๆมาเนี่ย
อืมครับ อืม
Social Media Syndrome เองนี่มีอาการที่ห้าด้วยนะอาจารย์อุบัติเหตุนะอาจารย์
ครับ ประการที่ห้าสิ
ที่เกิดขึ้นเวลาเดินเล่นบนท้องถนนแบบนี้เนี่ยอาจารย์
อ๋อใช่ ครับขับรถด้วยเหมือนกัน
โอ้โฮ
ไม่ใช่ขับไม่ได้เดินอย่างเดียวนะ
ครับอาจารย์
ที่มันมีโฆษณารณรงค์กันช่วงนี้เรื่องของการเกิดอุบัติเหตุจากการขับยวดยานด้วยเหมือนกันก็
ครับครับ อืม ครับ ครับ แล้วก็
สอดคล้องกับตัวนี้ใช่ครับ
เล่นไปอะนะฮะ อืม อาจารย์จากหลายๆอาการที่อาจารย์บอกเยอะฮะอาจารย์
โอ้แต่เยอะนะไล่มาเยอะนะ เยอะนะ
จากหลายๆอาการที่อาจารย์บอกมาเนี่ยอาจารย์ถ้าพูดถึงอาการที่น่าเป็นห่วงที่สุดที่อยากจะฝากเตือนคุณผู้ชมสำหรับคนที่ชอบเล่นโซเชียลมีเดียหรือว่าติดสมาร์ทโฟนหรือว่าแท็บเล็ตกันมากๆแบบนี้เนี่ยอาจารย์ระบบที่น่ากังวลที่สุดเนี่ยอาจารย์มองว่า
ครับ ครับ ฮะ น่ากังวลจริงๆถ้าผมกังวลที่สุดส่วนใหญ่ก็คือกังวลเรื่องที่มันเป็นโรคที่เกี่ยวกับเรื่องของการดำรงชีวิตอ่ะ
ครับ ครับ
คือโรคอ้วน
อ้วนเหรออาจารย์
ใช่
ไม่ใช่กระดูกหรือว่ากล้ามเนื้อ
กระดูกนี่มันมันปัญหาเล็กไงมันการรักษาได้แต่จริงๆถ้าเราลด
ครับ ครับ
แล้วเรารู้จักลดละเลิกแล้วก็ไปทำกายภาพเนี่ยมันก็หายพวกเนี้ย
ครับ อ๋อ
มันอาจจะไม่ต้องจำเป็นต้องผ่าตัดมากแต่ถ้าเป็นพวกกระดูกคอหรืออะไรพวกเนี้ย
ครับ ครับ
อาจจะอาจจะถ้าทำนานๆอาจจะเกิดปัญหาเหมือนกัน
ครับ เรื่องใหญ่หน่อย
แต่ว่าจริงๆเขาไม่ได้มีรายงานแบบทำให้เกิดผลร้ายแรงนะแต่ผลร้ายแรงที่จะทำให้เกิดนี่คือหนึ่งอ้วนสองอุบัติเหตุบนท้องถนนที่เจอรี่บอก
ครับ ครับ ครับ
หรือเนี่ยเดินเดินไปแล้วเนี่ยมีปัญหาอันที่สามคือมีลดเรื่องของอ่าเกี่ยวข้องนะเกี่ยวกับเรื่องของการเรียน
ครับ ครับ ครับ
นะครับการเรียนเชาวน์ปัญญาแทนที่ว่าจะใช้เวลาตรงเนี้ยไปทบทวน
ครับ ครับ
บทเรียน
อืม
ทำการบ้านก็ใช้เวลามาเล่นตรงนี้ซะเยอะ
อ๋อ
นะครับอันนี้ที่เป็นผลแล้วก็เรื่องสายตาที่มีรายงานทางการแพทย์เลยนะครับว่ามีผลแน่ๆเลยก็คือเรื่องของสายตาเอียง
ครับ อือฮึ ครับ อืม ครับ
นะครับสายตาจะมีการอ่าเขาเรียกมันอาจจะไม่เชิงสั้นเลยนะแต่มันเป็นการล้าของกล้ามเนื้อตา
ครับ ครับ
ในการที่จะปรับมองภาพมากกว่า
อื้อฮือ
นะครับซึ่งตรงนี้ก็อาจจะทำให้เกิดผลอย่างอื่นตามมาเช่นปวดศีรษะ
ครับ
อะไรเงี้ยตามมาได้นอนไม่หลับเหมือนกัน
โอ้โฮ นะฮะอาจารย์
อืม
เอาสุดท้ายเดี๋ยวให้อาจารย์ฝากเอาไว้นิดหนึ่งฮะ
ครับ
วิธีการใช้ สมาร์ทโฟนเองแท็บเล็ตเองรวมไปถึงการใช้โซเชียลมีเดียอย่างเหมาะสมฮะอาจารย์ว่าจริงๆแล้วอาจารย์แนะนำว่าอย่างไรวันหนึ่งเนี่ยควรจะเล่นแบบไหนยังไงถึงเหมาะสม
ครับ โอ้โฮจริงๆตอน จริงๆตอนสมัยก่อนมันออกมาเลยนะว่าไม่เกินสองชั่วโมง
ครับ
นะครับ แต่ว่าตอนนี้หมายถึงว่าเขารวมพวกมีเดียนะ
สองชั่วโมงนี่คือเรานับกันทั้งวันนะอาจารย์
สองชั่วโมงโทรทัศน์ นะโทรทัศน์เอ่อคอมพิวเตอร์นะครับ
ครับ
การใช้สมาร์ทโฟนที่เล่นเนี่ยไม่เกินสองชั่วโมงถึงว่ากำลังโอเค
อืม ครับ ผมว่าเดี๋ยวนี้สองชั่วโมงนี่คือเป็นเวลาที่เราละสายตาออกจากแท็บเล็ตโทรศัพท์หรือว่าโทรทัศน์หรืออะไรสักอย่างเลยอาจารย์
แต่ มันไม่ได้หรอก <chuckles> กลับกันเนี่ย กลับกันขนาดเข้าห้องน้ำก็บอกว่ามีภาพเลียนแบบเข้าห้องน้ำก็ต้องถือเข้าไป
ครับ ครับ
ใช่ไหมครับการหนังสือพิมพ์เดี๋ยวนี้ไม่อ่านจากหนังสือพิมพ์มาอ่านจากตัวนี้หมด
อืม ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้ต้องบอกว่าจริงๆเวลาการเล่นตอนนี้บางคนปาไป หกถึงแปด ชั่วโมงกระทั่งพวกเราด้วยเหมือนกันไปว่าคนอื่นเขา
ครับ ครับอาจารย์ อืม
นะครับเพราะฉะนั้นดีที่สุดก็คือต้องต้องรู้จักวางมันนะผมว่านะต้องดีที่สุดก็คือถ้าในกรณีที่เรากำลังมีกิจกรรมอะไรมากขึ้นนะครับกำลังทำอะไรที่สำคัญเนี่ยก็ลดละเลิกกันขับรถเนี่ยไม่ควรใช้นะครับกำลังทำงานอะไรเนี่ยไม่ต้องใช้แต่ถ้าใช้ในการพักผ่อนเล็กๆน้อยๆอ่านข่าวติดตามข่าวเล็กน้อยเนี่ยผมว่าโอเคนะครับกลางคืนเนี่ยอาจจะต้องเอามือถือให้ไกลตัวนะครับ
ครับ ครับนะฮะฝากเตือนคุณผู้ชมเอาไว้ด้วยนะครับเรื่องราวของการใช้สมาร์ทโฟนแท็บเล็ตรวมไปถึงการเล่นโซเชียลมีเดียนะครับ
อืม ครับ
มาต่อกันที่อีกหนึ่งข่าวคุณผู้ชมครับนอกเหนือจากเรื่องราวเมื่อสักครู่แล้วอีกหนึ่งเรื่องที่มาฝากเตือนกันนะเดี๋ยวคุณผู้ชม
ครับช่วงนี้เลยช่วงนี้
อาจจะรู้สึกว่า
ครับ
มาเตือนกันรู้สึกแปลกๆเพราะเขาบอกว่าตอนนี้เมืองไทยเนี่ยกำลังต้อนรับฤดูหนาวเพราะว่า
อืม เราฤดูหนาว
เมืองไทยนี่ไม่ใช่กรุงเทพนะฮะอาจารย์เมืองไทยนี่เราพูดถึงภาพรวมของทั้งประเทศด้วยนะฮะฤดูหนาวเองเนี่ยในหลายพื้นที่ก็ยังมีอุณหภูมิลดต่ำอยู่คุณผู้ชมครับอาจจะเสี่ยงต้องเผชิญกับโรคไข้หวัดใหญ่นะฮะที่จะออกมาระบาดได้เขาบอกว่าตอนนี้เนี่ยคุณผู้ชมครับโรคไข้หวัดใหญ่ตามฤดูกาลนั้นเนี่ยไม่สามารถคาดการณ์ได้นะครับถึงการระบาดของตัวเชื้อเนื่องจากมีการระบาดเป็นประจำอยู่แล้วทุกปีครับซึ่งช่วงเวลาของการระบาดความรุนแรงนะครับรวมไปถึงระยะเวลาในการระบาดของเชื้อเนี่ยจะมีความแตกต่างกันในแต่ละปีโดยกลุ่มอายุที่พบมากที่สุดนะครับคือวัยรุ่นตอนปลายถึงวัยผู้ใหญ่เพื่อรณรงค์เนี่ยให้คนเนี่ยนะฮะหันมาตื่นตัวในการดูแลสุขภาพให้ห่างไกลจากโรคไข้หวัดใหญ่กันมากขึ้นนะครับนายแพทย์ไพศาลเตชะวริกุลครับอายุรแพทย์โรคติดเชื้อนะครับให้ข้อมูลว่าไวรัสไข้หวัดใหญ่เนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงอย่างสม่ำเสมอไข้หวัดใหญ่สายพันธุ์ใหม่เนี่ยก็ปรากฏขึ้นในแต่ละปีแต่ละช่วงเนี่ยนะครับก็สามารถคาดเดาได้ยากว่าจะระบาดในช่วงเวลาไหนบ้างในประเทศไทยเนี่ยเขาบอกว่าที่ชัดๆนะฮะน่าจะมีการระบาดอยู่สองช่วงคือช่วงฤดูฝนช่วงเดือนมิถุนายนจนถึงตุลาคมนะครับแล้วก็ฤดูหนาวคือช่วงมกราคมถึงมีนาคมอย่างไรก็ตามครับพบได้ทั้งปี
อ่าครับครับ ครับ ครับ ครับ
โรคไข้หวัดใหญ่นะฮะ
ครับ
เพราะไข้หวัดใหญ่นี่เราเตือนกันตลอดนะอาจารย์จริงๆไม่ไม่ใช่ฮะอาจารย์ไข้หวัดใหญ่นี่จริงๆเราเตือนกันมาตั้งแต่ก่อนเข้าหน้าฝนเมื่อปีที่แล้วเพราะเราก็จะมีการให้วัคซีนฟรีอยู่ตลอดอยู่แล้ว
เตือนตลอดให้ให้เขียนสวยๆจะได้ไม่ได้หวัด <chuckles> ไข้หวัดใหญ่ ครับมันเป็นโรค ครับสำหรับกลุ่มเสี่ยงนะครับในพวกกลุ่มของเด็กแล้วก็คนสูงอายุและโรคที่มีโรคประจำตัวแต่ต้องบอกตอนนี้มันเป็นทั้งปี
ฮะ ครับ ครับ ครับอาจารย์
นะครับในในในช่วงที่เขาโฟกัสกันเนี่ยก็คือช่วง มิถุนาถึงตุลาแล้วก็มกราถึงมีนานี่ก็ปากันไปเกือบทั้งปีแล้วนะ
ครับอาจารย์
มีเว้นไม่กี่เดือนเอง
ครับ
นะครับช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่อากาศมันมีการเปลี่ยนแปลงค่อนข้างเยอะ
ครับ
นะครับสมัยก่อนเราจะมีการฉีดวัคซีนป้องกันสองช่วงนี้ไง
ครับ
ช่วงเดือนนี้กับช่วงที่บอก
แต่แต่ตอนเด็ก
แต่ปัจจุบัน
ๆ นี่ผมจำได้นะอาจารย์ว่าจริง
ครับ
ๆ ไข้หวัดใหญ่เนี่ยมันมาช่วงหน้าฝน
อืม
หรือ หรือ หรือหน้าหนาวจริง ๆ เท่านั้นนะครับ หน้าร้อนจะไม่ค่อยเจอแต่ว่าเดี๋ยวนี้เจอกันทั้งปีนะ
ครับ จะไม่ค่อยเจอ คือหน้าร้อนก็เจอได้จริงๆมันบอกว่ามันเจอได้ทั้งปีเพียงแต่ว่าอุบัติการณ์การเกิดเนี่ยมันจะไปเยอะในช่วงที่มีอากาศเปลี่ยนแปลง
ครับ อ๋อ
ที่เราชอบพูดกันเวลาอากาศมันชื้น
ครับ
มันเย็นเนี่ยมันทำให้เชื้อไวรัสเนี่ยมันสามารถกระจายอยู่ในอากาศแล้วก็มีการสามารถดำรงชีวิตอยู่ได้นานขึ้น
ครับอ๋อ
ถ้าเจอความร้อนพวกนี้ตายหมดไง
ครับอาจารย์
เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเตอรี่เป็นหวัดแล้วจามชิ่วไปละอองก็กระจายฟุ้งมันก็อาจจะกระจายอยู่ในอากาศได้สักระยะเวลาหนึ่งแล้วก็สามารถติดต่อไปยังคนอื่นได้
อ๋อ ครับ อืม ครับ อืมครับอาจารย์
นะครับ ก็เลยทำให้ช่วงอากาศเย็นหรืออากาศชื้นเนี่ยส่วนใหญ่แล้วมันมีแนวโน้มที่จะมีการระบาดของเชื้อไวรัส
ครับ อืม ครับ
มากกว่าฤดูร้อน
อ๋อ
นะฮะ
ครับอาจารย์
ครับ
แล้วอีกเรื่องหนึ่งครับอาจารย์ ที่เขาบอกว่าเดี๋ยวนี้เนี่ยคาดการณ์กันยากพบกันได้ทั้งปีอยู่แล้วเนี่ย
อืม
อย่างในประเทศไทยเนี่ยอาจารย์มองว่าจริง
ครับ
ๆ แล้วสาเหตุหรือว่าปัจจัยที่จะทำให้เราพบได้ทั้งปีแบบนี้เนี่ยมันเป็นเพราะอะไรครับอาจารย์
เราอยู่ใต้เส้นศูนย์สูตรไง
ครับ
มันร้อนชื้นแล้วก็อากาศค่อนข้างจะเป็นสิ่งแวดล้อมที่เชื้อไวรัสสามารถเจริญเติบโตได้ค่อนข้างดี
อืม ครับ
นะครับแล้วก็ถึงแม้เราจะฉีดวัคซีนป้องกันนะ
ครับ
แต่ว่าไข้หวัดใหญ่ก็ยังสามารถเกิดได้
ครับ
นะครับไม่ใช่ว่าฉีดวัคซีนปุ๊บเราจะมีภูมิป้องกัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะว่าส่วนใหญ่วัคซีนเนี่ยมันสามารถป้องกันได้
ครับ
เก้าสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์อาจจะเก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์
ครับ
หมายความว่าเธอที่ฉีดไปก็ยังมีโอกาส
อืม ครับ
สามเปอร์เซ็นต์ โอกาสรอด
อ๋อ
เกิดคุกคีกับเพื่อนนอนเพื่อนเป็นไข้หวัดใหญ่แล้วเธอรีบเป็นด้วยฉีดวัคซีน
ครับ อืม
บางครั้งโอ้กว่าจะเตรียมเขาเรียกรวมพลทหารออกมาสู้มันไม่ทันไงเราก็ติดไปด้วยแต่อย่างน้อยคืออาการมันก็จะไม่รุนแรงมากนะครับ
ครับๆไม่ทัน ครับอาจารย์ ครับ อ้อ
เพราะฉะนั้นเป็นได้ตลอดทั้งปี
ครับ
แต่ตอนช่วงนี้จริงๆก็ต้องบอกว่าจากจากประสบการณ์ของตัวเองโดยตรงนะหวัดเยอะ
ครับ อืม
เด็กๆก็เป็นหวัดกันเยอะตอนนี้นะครับแต่ว่าดูแล้วเนี่ยอุบัติการณ์ของไข้หวัดใหญ่ไม่ว่าจะเป็นสายพันธุ์
ครับ
เอ บี
ครับ
แล้วก็ตัวสายพันธุ์ใหม่ เอช วัน เอ็น วัน เนี่ย
ครับ
ก็ดูน้อยลง
น้อยลงเหรออาจารย์
น้อยลงแต่กลับเป็นไข้หวัดธรรมดา
อ๋อ
เขาเรียกไข้หวัดตามฤดูกาลนะครับเขาเรียก
ครับ
seasonal flu
ครับ
แต่อาการเหมือนกันเลย
ครับ
คือมีน้ำมูกมีไอจามไข้สูงปวดเมื่อยตามตัวเหมือนกันมากแต่ตรวจแล้วไม่เจอ
อ๋อ ครับๆ อ๋อ
ถ้าเป็นไข้หวัดพวกนี้กลุ่มนี้เราก็แค่
ครับ
ให้เขานอนพักดื่มน้ำเยอะๆทานอาหารอ่อนๆส่วนใหญ่จะดีขึ้น
อืม ครับ อ๋อ
นะครับไม่จำเป็นเพราะตอนนี้เราต้องระวังนิดนึงเพราะว่าพอเราให้ข่าวของไข้หวัดใหญ่พวกประชาชนก็จะตกแตกตื่นกัน
ครับ ครับ รีบไปฉีดวัคซีนกันอย่างงี้นะอาจารย์
นะครับฉีดวัคซีนดีแต่บางคนเนี่ยไปปุ๊บไปหาหมอปุ๊บก็อยากจะได้ยาต้านไข้หวัดใหญ่เลยซึ่งจริงๆต้องบอกว่าไม่จำเป็น
ครับ ครับ อ๋อ
นะครับในกรณีปัจจุบันยกเว้นถ้าเกิดตรวจพบเชื้อ
ครับอาจารย์
แล้วคุณหมอดูว่ามีความเสี่ยงเขาจะให้
ครับยาต้านไวรัสใหญ่ไข้หวัดใหญ่เนี่ยนะครับอาจารย์อันนี้เราให้ในกรณีของพบ
ยาต้านไวรัส ใช่ครับ พบเชื้อไข้หวัดใช่ใช่
ไข้หวัดใหญ่
A B หรือสอง เอช วัน เอ็น วัน
ครับ
นะครับแต่ถ้าไม่ใช่เป็นไข้หวัดธรรมดาเนี่ยถามว่ากินแล้วอาการดีขึ้นเร็วไหมดีขึ้นเร็วแต่ว่ามันอาจจะทำให้เกิดการดื้อยาขึ้น
อืม ครับ ครับ อ๋อ
นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเป็นไข้หวัดธรรมดาเน้นเรื่องของการดูแลร่างกายครับพักผ่อน
ครับอาจารย์ ครับ
รักษาร่างกายให้อบอุ่น
อืม
ทานอาหารร้อนๆอุ่นๆนะกินร้อนช้อนกลางล้างมือ
ครับ ครับ
นะครับแล้วก็จะดีขึ้น
อ๋อ อันนี้ก็ถือว่าเป็นวิธีการป้องกันง่ายๆที่สามารถทำได้แล้วนะอาจารย์
อืม ครับ
ถามอีกนิดนึงฮะอาจารย์วิธีการป้องกันอย่างการฉีดวัคซีนเองเนี่ยที่เราเองทางสาธารณสุขของไทยเองเนี่ยก็มีการให้นะฮะให้บริการประชาชนฟรีด้วยส่วนหนึ่ง
ครับ อือฮึครับ
แต่ว่าที่เราได้ยินกันบ่อยๆอาจารย์อย่างไข้หวัดใหญ่ในสายพันธุ์อื่นๆที่พบกันได้บ่อยๆทุกๆปีเนี่ยนะอาจารย์
ครับ ครับ
จริงๆการรับวัคซีนเองนี่ครอบคลุมหมดไหมฮะอาจารย์
เราต้องถามว่าตัวไหนเพราะว่าจริงๆจริงๆการฉีดวัคซีนมันเป็นการเขาเรียกว่าคาดคาดการณ์ว่า
คาดการณ์นะอาจารย์
อ่าอย่างสมมติว่าเราจะฉีดของปีนี้ใช่ไหมครับปีเนี้ยเข้าปีใหม่เนี่ย
ครับ อืม
มันจะมีการคาดการณ์ตามเขาเรียก serotype ของไข้หวัดว่าปีนี้จะเกิดชุดไหนบ้างแล้วก็ทำวัคซีนเข้ามารองรับไว้ก่อน
ครับ อ๋อ ครับ
แต่มันไม่แม่นทั้งร้อยตัวโดยส่วนใหญ่ก็จะรวมสักสามสิบกว่าชนิด
ครับ
หลักๆที่จะเป็นตัวที่ค่อนข้างจะรุนแรงหน่อยเรียกว่างั้นเถอะ
ครับครับ
ไว้ในตัวล็อตของวัคซีนซึ่งส่วนใหญ่มันก็จะคุมไข้หวัดชนิด
อ๋อ
A
ครับ
ไข้หวัดใหญ่ A เขาเรียก อินฟลูเอนซ่า A
ครับ
B แล้วก็ เอช วัน เอ็น วัน อยู่แล้วต้องบอกนะฮะ
ครับ อืม
แต่ว่าด้วยด้วยความที่การรวมกันวัคซีนเนี่ย
ครับ
จากประสบการณ์ผมนะมันรู้สึกว่าบางครั้งเนี่ยความสามารถในการป้องกันมัน
ครับ
อาจจะลดลงในบางครั้ง
ครับคือยิ่งครอบคลุมหลายสายพันธุ์เองเนี่ย
แต่ว่า ใช่ใช่ครับ
ความสามารถในการ
เพราะว่ามันมันเป็นไปไม่ได้ว่าจะแบบให้มันครอบคลุมหมด
ครับ
ทั้งหมด เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์
โอ้ครับ
ทุกตัวซึ่งเป็นไปได้ค่อนข้างยาก
ครับ
นะครับบางตัวอาจจะมีการลดหลั่นของมันอยู่
อืม
แล้วก็ขึ้นกับตัวเรื่องของ host ก็คือตัวตัวเราเองด้วยผู้ป่วยเองด้วยถ้าเราร่างกายไม่แข็งแรงพักผ่อนไม่พอ
ครับ โอ้ ครับ อืม
นะครับมีช่วงที่ร่างกายมันค่อนข้างจะรับเชื้อได้ง่ายอย่างเงี้ยก็สามารถติดเชื้อได้เร็ว
ครับครับ อืม
หรือในอีกอันก็คือเรื่องสิ่งแวดล้อมอยู่ในโรงเรียน
ครับ
อยู่ในค่ายทหาร
อืม
เข้าไปในอะไรซูเปอร์มาร์เก็ตบ่อยๆเข้าไปในห้างที่คนเยอะๆบ่อยๆก็มีโอกาสติดมากกว่าเราอยู่
ครับอ๋อ ครับ ครับ
บ้าน
โอ้นะฮะแต่อย่างไร
นะครับเพราะว่ามีโอกาสรับเชื้อได้มากกว่า
อย่างไรก็ดีนี่อาจารย์ก็ยังแนะนำว่าถ้าอยู่ในกลุ่มเสี่ยงก็ควรจะไปรับวัคซีนด้วย
ครับ ใช่ครับแล้วตอนนี้จริงๆวัคซีนก็ราคาไม่แพงแล้วก็ส่วนหนึ่งเนี่ยคนไข้สามารถจ่ายด้วยตัวเองได้อีกส่วนหนึ่งเนี่ยทางกระทรวงสาธารณสุขก็จะมี
อืม ครับ ครับ ครับ
การฉีดให้เป็นระยะระยะอยู่เหมือนกันนะครับ
อืม ครับนะฮะเอาละคุณผู้ชมครับนี่ก็คือสามข่าวที่วันนี้นะฮะมาอัปเดตให้กับคุณผู้ชมนะครับช่วงหน้ากลับมาครับช่วงรามาแคร์ของเรากับกิจกรรมในวันพุธก็คือ
อืม
ด็อกเตอร์เทคนั่นเองแนะนำนวัตกรรมทางการแพทย์ที่น่าสนใจมาดูกันคุณผู้ชมครับ
ครับ
wearable device หรือว่าสิ่งที่เราสามารถใส่ได้
ครับ
แล้วดีต่อสุขภาพจะเป็นอย่างไรช่วงหน้าครับ
ครับผม